อันพระคุณแม่นับขนา เกินกว่า อยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหา นาที พระคุณแม่นี้มากเสียยิ่งกว่า ยามแม่อุ้มท้องแสนทรมานเมื่อลูกเกิดมา แม่นั้นยินดี
สักเค กาเม จารูเป คิริสิขรตเต จันตลิเค วิมา เน
ทองเนื้อเก้าเร็วๆนี้
นี่มันอำนาจอะไร พลังรุนแรงมาก ทำไมข้ารู้สึกว่ามันกำลังจะขัดขวางเรา
ข้ารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังเกิดขึ้นที่นั่น
จะมีอะไร พวกมันก็คงจะสวดอ้อนวอนขอให้พระจันทร์คุ้มครองพวกมันเหมือนพวกขี้ขลาดเลย ท่านไม่ต้องกังวลไปหรอกนะ ข้าจะตัดหัวเจ้าประดันมามาวางแทบเท้าท่านให้ท่านเหยียบเล่นเอง
แผ่นดินของเรากำลังถูกท้าทาย ขอให้ผีนาฏผีฟ้าจงออกมาปกป้องคุ้มครองทั่วทั้งอาณาประชาราษฎร์ของข้าจากกองทัพอันต่ำช้าของศัตรูด้วยเถิด
พลังจากสี่พิษยา
ห้ามเข้า
ให้ข้าเข้าพบองค์นรสิงห์เดี๋ยวนี้
บังอาจมาก กล้าขัดความสุขขององค์นรสิงห์
ข้ารู้สึกถึงพลังบางอย่างที่กำลังเคลื่อนไหวในศรีพิชยา
ความขี้ขลาดตาขาวของเจ้าน่ะสิ เจ้านักบวชเด็กที่กลัวแม้กระทั่งเสียงใบไม้ร่วง
สิ่งเดียวที่จะทำให้เป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่คือการไม่ประมาทศัตรูเหมือนเจ้า
ศรีพิษยานะจะได้เจ้าไปเป็นโหรหลวง เพราะข้านี่แหละจะเป็นคนแรกที่ฟันปากเจ้า
อำนาจใดมันจะมายิ่งใหญ่ไปกว่าอำนาจของข้า ถ้าเจ้าคิดว่าจะมาห้ามกองทัพข้าไม่ให้ไปเหยียบย่ำซากศพของพวกมันแล้วก็ ใส่หัวกลับไปทำพิธีของเจ้าได้แล้วสุเลวิน
ข้าไม่ได้มาห้ามเรื่องการยกทัพ ข้าแค่มาเตือนให้ระวังบางสิ่งบางอย่างที่กำลังเกิดขึ้นในศรีพิษยา
งั้นเจ้าก็หุบปากได้แล้ว
ปากของข้ามีไว้ให้พูดในสิ่งที่ข้าเห็นด้วยจิต มีความสำคัญไม่น้อยกว่าดาบของเจ้า เจ้าต่างหากแหละที่ควรที่จะหุบปากเพราะการเอ่ยวาจาศักดิ์สิทธิ์มันไม่ใช่หน้าที่ของเจ้า
พอได้แล้วสุเลวิน เมื่อแสงแรกแห่งตะวัน กองทัพข้าจะบุกศรีพิษยา ต่อให้มันมีอีกร้อยอีกพันพระเพ็งเต็มท้องฟ้าข้าก็ไม่สน เพราะข้าตั้งใจไว้แล้วว่า ข้าจะไปฉลองคืนบูชาเพ็งให้พวกมัน ด้วยเลือด
ตั้งแถว
สุเลวิน ถ้าเจ้ามีตาเจ้าจะเห็นแสงจันทร์นั้นอ่อนล้าน่าสมเพช มันก็แค่เศษเสี้ยวของแสงอาทิตย์ อีกไม่นานมันก็จะดับลง อีกไม่นาน
พระพองนรสิงห์ พวกมันเคลื่อนทัพมาแล้ว
ให้พวกมันเข้ามา จะได้รู้ว่า ศรีพิษยาไม่ใช่แผ่นดินที่พวกมันจะเหยียบย่ำได้แม้ดินสักก้อน
ศรีพิษยา ข้ามาบดขยี้เจ้าแล้ว แค่นี้เองเหรอ ที่จะกั้นกองทัพของข้า ปล่อยข้าข้าจะเข้าไปฆ่ามัน อำนาจศักดิ์สิทธิ์อะไรที่คุ้มครองศรีพิษยา ข้าจะทำลายมันให้ราบกับมือ ไป ไป ข้าจะเข้าไปเหยียบศรีพิษยาให้ได้ ไป ไปก่อนพี่ศรีอาสา ไม่ ข้าจะเข้าไปในศรีพิษยา ข้าจะเผามันให้ราบ
ไปก่อนเถอะท่านแม่ทัพ พลังอำนาจรุนแรงขนาดนี้ เราต้องถอย
เอาสิวะ ไอ้ผีหาซาตานตัวไหนที่มันช่วยมากันมา มึงบอกมา กูชื่อแม่ทัพศรีอาสา กูนี่แหละ จะเป็นคนฟันมึงให้นับชิ้นไม่ได้ กูจะทำให้พวกมึงเป็นวิญญาณเล่ร่อนไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด มึงออกมา
เสียสา
ถอยทัพนักรบบุรามรทุกคนถอย
ผีนาฏผีฟ้าคุ้มครองศรีพิษยา ให้นรสิงห์มันได้ลิ้มรสความพ่ายแพ้
มึงยังมีหน้าแบกความพ่ายแพ้อัปยศกลับมาอีกเหรอทุย แม่ทัพของข้าสภาพไม่ต่างจากหมาถูกรุมกระทืบ ไหน หัวไอ้ปรันมาที่บอกจะเอามาวางให้ข้าเตะเล่น
ให้ข้ากลับไป
จะกลับไปให้ปรันมามาหัวเราะเยาะอีกเหรอ แม้แต่กำแพงเมืองเล็กๆแม่ทัพของข้ายังเข้าไปไม่ได้
พวกมันมีเกราะกำบัง ข้าพยายามฝ่าเข้าไปแล้ว
พลังรุนแรงที่ข้าบอกไง สีพิษยามีสิ่งคุ้มครองอยู่
ไม่มีอะไรปกป้องศรีพิทยาได้ เจ้ามันขี้ขลาดไร้ฝีมือ
พลังรุนแรงไม่สามารถเอาชนะได้ด้วยอาวุธแหลมคม ถ้าทำลายเกาะกำบังไม่ได้ เราส่งทหารไปมากน้อยแค่ไหนคนของเราก็จะตายกันหมด
คนที่ต้องตายคือพวกมัน กองทัพข้าจะล้อมศรีพิษยา นานแค่ไหนข้าก็จะล้อมมันไว้ สุเลเวน เร่งหาทางทำลายสิ่งที่คุ้มครองศรีพิษยา อย่าให้ข้าต้องถูกเอปรมามันย่อหยันเอาอีก
กองทัพนรสิงห์ ไม่มีวันทำอะไรศรีพิษยาได้
ก็ยอมแค่เพียงขอให้ชีวิตฉันมีเธอ